หลอนไดอารี่ณหมู่บ้านแถบชนบทแห่งหนึ่ง ทุกคนต่างกำลังหวาดกลัว เมื่อมีเสียงล่ำลือถึงผีปอบที่กำลังออกอาละวาดจากหมู่บ้านข้างๆ ตาสุขที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน จึงต้องรีบหาทางช่วยเพื่อให้ชาวบ้านทุกคนหายความเป็นกังวล เช้าวันต่อมา ตาสุขที่เดินทางออกจากหมู่บ้านไปตั้งแต่เช้ามืด ได้กลับมาพร้อมกับหมอธรรมสองคน ซึ่งเป็นผัวเมียกัน ชื่อตาเทืองกับยายแช่ม ตาสุขได้ยกกระท่อมท้ายหมู่บ้านให้ทั้งสองอยู่อาศัย ก่อนหมอเทืองจะเริ่มทำพิธี เดินพรมน้ำมนต์ไปทั่วหมู่บ้าน และบอกให้ทุกคนไม่ต้องกังวล หลังจากวันนั้น ชาวบ้านก็มักจะแวะเวียนมาหาหมอเทืองกับยายแช่มอยู่เป็นประจำ เนื่องจากช่วงนี้ พวกชาวบ้านเริ่มมีอาการป่วยเจ็บออดๆแอดๆเลยยิ่งตื่นตูมกันไป ว่าผีปอบอาจจะบุกมาที่หมู่บ้านแล้ว จึงมาขอให้ช่วยรักษากันตั้งแต่เช้า จนเหลือไอ้ใหม่กับนางแพง สองผัวเมียที่ถูกทักว่ากำลังดวงตก แล้วฉันสองคนต้องทำยังไงล่ะหมอ คืนนี้ให้พวกเอ็งมาหาข้า เดี๋ยวข้าสองคนจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ ไอ้ใหม่กับเมียรีบตกปากรับคำ ก่อนจะยกมือไหว้ท่วมหัวแล้วขอตัวกลับ กลางดึกคืนนั้น ไอ้ใหม่กับเมียก็มาหาหมอเทืองกับยายแช่มที่กระท่อม ซึ่งพิธีนี้ต้องทำกันทีละคน โดยได้ให้นางแพงขึ้นมาก่อน ส่วนไอ้ใหม่นั่งรออยู่ด้านล่าง
เอ็งกินนี่ซะ แล้วนอนลงพนมมือขึ้น
นางแพงมองน้ำสีดำประหลาดในถ้วย ก่อนจะรับมา แล้วกลั้นใจยกกระดกจนหมด ทั้งกลิ่นและรสชาติของมันนั้นทำเอาแทบอ้วก แต่ก็ต้องยอมกลั้นไว้ นางแพงนอนลงบนเสื่อหน้าแท่นพิธีอย่างว่าง่าย เพียงครู่เดียว เธอก็มีอาการมึนหัว สายตาเริ่มพร่ามัวแทบจะลืมตาไม่ขึ้น ทำใจให้สงบ พวกข้าจะเริ่มทำพิธีแล้ว ด้านไอ้ไหม ที่นั่งรอนานนับชั่วโมง ก็เริ่มทนไม่ไหว มันเดินขึ้นไปบนกระท่อม ก็เห็นแสงสีแดงวูบวาบลอดออกมา จึงค่อยๆส่องดูผ่านช่องประตู สิ่งที่เห็น คือยายแช่มที่มีแค่หัวกับไส้ และหมอเทืองที่กลายเป็นกระหัง กำลังรุมถึงร่างของนางแพงอยู่ ไอ้ไหมที่เห็นดังนั้นก็ร้องเสียงหลง จนยายแช่มกับหมอเทืองรู้ตัวหันควับมามอง ไอ้ไหมรีบหนีเตลิดหน้าตั้ง จนมันสะดุดล้ม มันรีบยันตัวขึ้น แล้วหันมองกลับไป แต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรตามมาแล้ว รุ่งเช้า มีชาวบ้านเจอร่างของไอ้ไหมกับนางแพง นอนตายอยู่ท้ายนา ในสภาพอันน่าสยดสยอง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าสองผัวเมียคู่นี้ต้องถูกผีปอบกินแน่ๆ เอายังไงดีล่ะผู้ใหญ่ ขนาดหาคนมาช่วยแล้วยังทำอะไรไม่ได้เลย ฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะ เอ็งหมายความว่ายังไงไอ้เดือ ก็ตั้งแต่ผู้ใหญ่พาสองคนนั้นมา ชาวบ้านก็พากันเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดไม่มีใครสังเกตเลยเหรอ ได้ยินอย่างนั้น ทุกคนก็ต่างมองหน้ากัน ซึ่งบางคนก็ยังไม่เชื่อ และบอกว่าเดือคิดไปเอง ผู้ใหญ่ไปพาสองคนนั้นมาจากไหน ตาสุขทำหน้าลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าว่าวันนั้น แกเที่ยวตระเวนหาหมอผีหรือคนมีวิชาไปตามหมู่บ้านต่างๆกะจะจ้างให้มาช่วยหมู่บ้านของเรา แต่ก็ไม่มีใครมา ขณะที่กำลังกลับ แกเห็นสองคนนี้เดินอยู่ข้างทาง พอได้คุย ทั้งสองก็บอกว่าตนเป็นหมอผีมีวิชา สามารถช่วยเหลือได้ แถมยังไม่รับค่าจ้างอีก แกจึงรับขึ้นรถมาด้วย มันสองคนเป็นใครก็ไม่รู้ ข้าว่าที่ไอเดือพูดมันก็มีมูลอยู่นะ อย่าเพิ่งพลีพลาม ฉันว่าให้คนคอยจับตาดูไปก่อน เป็นไปได้ก็อยู่ให้ห่างจากผัวเมียคู่นั้น พวกชาวบ้านนั่งคุยกันอยู่พักใหญ่ ก่อนจะแยกย้าย ในขณะที่เดือกำลังเดินกลับบ้าน เขาก็เห็นเมียของตนที่กำลังตั้งท้อง ยืนคุยอยู่กับยายแช่ม เขาจึงรีบเข้าไปหาทันที
พี่เดือ แม่หมอเขาบอกว่าฉันมีเคราะห์ ถ้าไม่รีบแก้ฉันจะออกลูกตาย
อย่ามาพูดบ้าๆเมียฉันไม่ได้เป็นอะไร
ข้าก็ทักไปตามที่เห็น ไม่เชื่อก็เรื่องของพวกเอง
ว่าจบ ยายแช่มก็เดินจากไป ซึ่งนิ่มที่กำลังท้องแก่ใกล้คลอด ก็เป็นกังวลไม่น้อยกับคำทักทายนั้น พอถึงช่วงหัวค่ำ นิ่มที่ยังไม่สบายใจ ได้พูดกับเดือ ว่าตนจะขอไปหายายแช่มกับหมอเทืองให้ช่วยสะเดาะเคราะห์ แต่เดือก็สั่งห้ามเด็ดขาด และให้รีบเข้านอนแต่หัววัน คืนนั้น นิ่มยังคงกระวนกระวายนอนไม่หลับ เพราะกลัวและคิดมากเรื่องลูก จึงคิดจะขัดคำสั่ง นิ่มหันมองเดือที่ยังคงหลับสนิทอยู่ข้างๆก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น แอบย่องออกไปหายายแช่มกับหมอเทืองเพียงลำพัง
ยายแช่มจ้าหมอเทือง นิ่มเองจ้า
ขึ้นมาสินางหนู
นิ่มขึ้นไปตามคำชวน ก่อนหมอเทืองจะยื่นยาต้มมาให้ และบอกว่ามันจะช่วยล้างสิ่งไม่ดี นิ่มที่ได้ยินอย่างนั้น ก็รับมากินจนหมด ก่อนจะนอนลงหน้าแท่นบูชาตามคำสั่ง ยายแช่ม เข้ามาลูบๆคลำๆที่ท้องของนิ่ม ก่อนจะก้มลงเอาหูแนบท้องของเธอแล้วพูดขึ้น
เดี๋ยวข้าสองคนจะช่วยเองกับลูกเอง
นิ่มที่เริ่มรู้สึกง่วงขึ้นมาดื้อๆพยักหน้ารับ และพยายามฝืนไม่ให้ตัวเองหลับ ด้านของเดือ ที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นนิ่ม ก็รู้ได้ทันที ว่าเมียของตนน่าจะแอบหนีไปหายายแช่ม เขาจึงรีบไปหยิบปืนแล้ววิ่งตามไปทันที คนนี้เองกินเถอะข้ายังไม่หิว
เอ็งพูดแล้วนะ
นิ่มมองหมอเทืองกับยายแช่มกระซิบกระซาบกัน พรางมองมาที่เธออย่างน่าขนลุก ด้วยความกลัว นิ่มจึงตัดสินใจที่จะกลับ แต่ทว่าก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ มึงจะทำอะไรเมียกู เดือที่มาได้ทันเวลา เมื่อเห็นร่างที่แท้จริงของยายแช่มเป็นกระสือก็ตกใจ พอได้สติเขาก็ยกปืนขึ้นยิงใส่ทันที ทำเอากระสือยายแช่มกระเด็นไปอีกทางพร้อมกับร้องโหยหวน ไม่รอช้า เขารีบเข้าไปอุ้มนิ่มที่ยังพอมีสติขึ้นมาในอ้อมแขน แล้วพาหนีออกจากกระท่อมทันที เกิดอะไรขึ้น
ผัวมันมาช่วยไปแล้ว รีบตามไปจัดการเร็ว
ว่าจบ กระสือยายแช่มก็ลอยตามไป ส่วนหมอเทืองที่ได้ยินอย่างนั้น ก็กลายร่างเป็นกระหัง ทะยานขึ้นฟ้าบินตามไปติดๆ เดืออุ้มร่างของนิ่ม วิ่งหนีผีสองผัวเมียอย่างไม่คิดชีวิต แม้จะเหนื่อยหอบจนแทบจะหมดแรง แต่เขาก็ยังวิ่งไม่ยอมหยุด กระสือยายแช่มและกระหังหมอเทืองที่ไล่ตามมาติดๆบินโฉบไปมาหมายจะจัดการ จนใกล้จะถึงหมู่บ้าน ช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงร้องโวยวาย ทำให้ชาวบ้านรีบออกมาดู ก็เห็นว่าเดือกำลังอุ้มเมียตัวเอง หนีผีกระสือกับกระหังที่กำลังไล่ตามมา ซึ่งมันคือยายแช่มกับหมอเทือง เสียงปืนของตาสุกและลูกน้องยิงสกัดไว้ ทำให้ผีสองผัวเมียบินร่อนไปมาหลบกระสุน ก่อนผีทั้งสองจะยอมล่าถอยไป ตาสุกที่เห็นอย่างนั้น ก็รีบพาลูกน้องวิ่งตาม จนมาถึงกระท่อมท้ายนา แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่แล้ว หลังจากชาวบ้านรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ลงความเห็นกันว่าที่ไอ้ใหม่กับนางแพงตาย คงเป็นเพราะผีสองผัวเมียหนีไม่ใช่ผีปอบอย่างที่คิด และที่เจ็บไข้ได้ป่วยกัน ก็คงเป็นเพราะฝีมือของมัน ที่สร้างเรื่องมาหลอกลวงชาวบ้าน ตาสุกได้ทำบุญหมู่บ้านครั้งใหญ่เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป โดยที่ไม่รู้เลย ว่าสองผัวเมียคู่นั้นหนีหายไปที่ไหนกันแน่ บางที มันอาจจะไปหากินที่หมู่บ้านอื่นแล้วก็เป็นได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ผัวกระหังเมียกระสือ สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ